สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟัง สอง ช่องพร้อมกันนะครับของ Motorola gp หนึ่งพันเก้าร้อย อาร์ นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola gp หนึ่งพันเก้าร้อย อาร์ นะครับ อ่านะครับ อ่าส่วน Moto นะครับมันจะมีอยู่ สอง รุ่นที่ใกล้เคียงกันนะครับก็คือ จี พี หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ กับ จี พี หนึ่งพันเก้าร้อย อาร์ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย อาร์ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่าวิธีฟัง สอง ช่องพร้อมกันนะครับอ่าตอนนี้นะครับมันฟังช่องเดียวนะครับ ตอนนี้คือฟังช่องเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ชมก่อนนะครับ อ่านี้นะครับอ่าผมจะกดเข้ามานะครับ กดเข้ามาจากตัวนี้นะครับอ่า อ่าช่องบนนะครับ กดเข้ามาครับปุ๊บ อ่านี่ได้เลยครับเนี่ยได้เลย อ่าทีนี้ผมจะกดช่องล่างนะครับอ่าช่องล่างนะครับอ่าช่องด้านแดงนะครับอ่ากดเข้ามาปุ๊บ ไม่ได้เห็นไหมครับเนี่ยครับไม่ได้นะครับ คืออ่าตอนนี้มันฟังอ่าช่องเดียวนะครับ วิธีฟังสองช่องพร้อมกันนะครับอ่าก็ไม่ยากนะครับให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูนะครับ ไปเมนูที่ เจ็ด นะครับ หรือกดเมนูกดเลข เจ็ด เลยนะครับอ่าเมนู เมนู
Menu.
เลข เจ็ด นะครับปุ๊บ อันนี้มัน off อยู่เห็นไหมครับอ่ากดเมนูนะครับเลื่อนลงมาที่ off นะครับ
Dual standby.
แล้วก็กดลูกศรขึ้นนะครับ ให้เป็น on นะครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่าทุกครั้งต้องกดเมนูยืนยันการตั้งค่านะครับอ่ากด
Confirm.
exit ออกมานะครับอ่าทีนี้นะครับผมจะมาทดสอบดูนะครับ อ่า กดช่องแรกนะครับอ่าช่องแรกปุ๊บ อ่าได้เลยนะครับเนี่ยช่องแรกได้เลยอ่าช่องล่างนะครับอ่าโดยที่ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับอ่ายังอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่า กดเข้ามาครับปุ๊บ อ่าได้เลยเห็นไหมครับ ลูกศรกระโดดมาข้างล่างเลยครับเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยครับได้เลยนะครับ วิธี standby สองช่องนะครับอ่ารับ สอง ช่องพร้อมกันนะครับ ตัวไหนมาก็รับได้หมดนะครับ บนก็รับได้ล่างก็รับได้นะครับอ่าถ้าจะปิดนะครับ ถ้าฟัง สอง ช่องมันรำคาญนะครับ จะปิดก็ทำเหมือนเดิมครับ กดเมนู
Menu.
มาเมนูที่ เจ็ด เหมือนเดิมครับเนี่ยครับเมนู ที ดี อาร์ นะครับ เสร็จแล้วก็กดเมนูนะครับ
Dual standby.
อันนี้มัน on อยู่ on ก็คือ standby สอง ช่องนะครับ ถ้าปิดก็กดลูกศรลงครับให้เป็น off นะครับเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Confirm.
อ่ากด exit ออกมานะครับอ่าทีนี้นะครับ เวลาเราจะวอนะครับ หรือเราจะอ่ารับนะครับ สังเกตอ่า cursor อยู่ช่องไหนก็คือรับช่องนั้นนะครับอ่ากดมาช่องล่างนะครับ ก็คือรับล่างได้อย่างเดียวนะครับ บนไม่ได้นะครับอ่าถ้าจะรับบนก็กดอ่าให้อยู่อ่าช่องบนนะครับ ก็คืออ่ารับฟังช่องเดียวนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ